เท่ากันยัง
นี่เท่าเลยเป๊ะ เป๊ะ
ว่าทำไมมันเหลือวะ มันก็เหลืออยู่ดี
ตัด เหลือเซนหนึ่ง กับ
เส้นหน่อยๆแล้วก็เส้นนิดๆแล้วก็น้ำมันเต็มมือเหี้ย
เซนหนึ่ง บางจริงๆเลย ขอให้ไม่เป็นสนิมอย่างเดียวแหละ
ไม่เป็นไร
เป็นสนิมมันขาด
เจ๊เป็ดทำไมอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ไปเป็ดทำไมอย่างนั้น มั่วแล้ว
อันนี้อันใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวต้องตัดอันเล็กก่อน อันเล็กเชื่อมนี่มานี่ไอ้นี้เชื่อม อยู่เนี่ยห่างกันนิดนึง ฮุบเข้ามาในนิดนึงอันเล็กต้องยาวกว่านิดนึง คือความกว้าง แล้วก็เดี๋ยววัดทางนี้เดี๋ยว ตัดทางนี้ก่อน พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเจียออก นี้เราก็ตัดเฉียงนิดนึง ก็คือเนื้อที่ตัดออกนิดเดียว ครับ ครับ รู้สึกจะอยู่ตรงนี้นี่ไง แว่นที่ตัดเฉียง ลูกบันได คือตัดปาด เนื้อไปนิดเดียวแล้วมันจะพอดีเลย เนี่ย ครับ ตัววี ครับ พอดีคือใจร้อนไม่ได้ครับเราต้องค่อยๆ เดี๋ยวจะต้องวัด ว่า สูงเท่าไหร่ ครับอย่างเงี้ยทำเกล็ดปลาได้เลย สบายเนี่ย ตัด เขาเรียกว่าบังได้สวย ครับต้องบังแบบนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ผิดไปนิดเดียว ครับ ถ้าองศามันได้ขนาดนี้แจ๋วครับ ทำบันได ลูกขั้น อันหนึ่ง ผม ทำแล้วก็คือ50 เซน พอดีเลย ลูกละ50ได้5ลูก หนึ่งลูก ได้เก็บตรงนี้นิดนึง ไม่ค่อยสวย มันจะใส่แว่น ไม่สวยเลยครับ มันต้องใส่แว่นแหละ ครับ ขั้นที่สองตัดแล้วนี่ ครับ ขั้นที่สามคับไปนิดนึง คับไปนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวดึงได้ครับดึงได้ ได้สามขั้นละ สามขั้น ได้แล้วเดี๋ยว ทำอีกสองขั้น ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับการทำบันไดยังเหลืออีกซีกหนึ่ง อีกซีกหนึ่งเดี๋ยวดู เอาเหล็ก อีกซีกหนึ่งใช้เหล็กเล็ก นี่เหล็กใหญ่กับใหญ่นี่เหล็กเล็ก อีเนี่ยโป๊ผิดเนี่ยเขาตัดผิด นี่ออก็เลยมาแก้ตัดเองแล้วทีนี้ ให้มันเล็ก ครับ